ซื้อบัตรซื้อเบอร์ได้ครับตรงนี้บิงโกแจกกันนะครับ เล่นจริงแจกจริงบิงโกเล่นต่อได้นะซื้อบัตรซื้อเบอร์เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อในรอบแบบใหม่แล้วนะ ขอให้เบอร์5ครับ
เอาให้ม้าด้วยลูกม้าก็มีเบอร์5วางให้ม้าหน่อย
17เบอร์5 วางกันลงไปใส่กันลงไปเลยนะ
วางให้ม้าหน่อย วางของหนูด้วย
แล้วไปต่อหลวงใหม่จับมาให้กันเลยที่เบอร์19
มาม้ามี เยี่ยม้าหน่อย
19วางกันไวใส่กันไวมีกี่บาทมีกี่ใบมีกี่ช่องเช็คบัตรเช็คเบอร์ให้ดีมี2ช่องวาง2ช่องมี2ตัววาง2ตัวเลขมันไม่ออกซ้ำ ไปกันต่อออกกันใหม่จับขึ้นมาเลยแล้วกันส่งให้กันนะที่เบอร์9ครับ
ชี้มี
9บิงไหมจ๊ะ9ยังไม่มีใครบิงยังไม่มีใครโก16
หยิบไปหน่อยหยิบมาด้วยหยิบมาด้วย 16หนูมี
16 ใจเย็นๆยังขานไม่หมดเลย
โอ้ยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ชี้ตัวเดียวได้บิงแล้ว
16หลวงแล้วไปต่ออีกทีเลยได้ไม่ได้โดนไม่โดนส่งให้กันนะที่เบอร์18
ม้ามีได้
ปิง
เย่ เหรอ เย่เย่ก่อนเย่ชี้เย่ก่อนเย่
แก้วเบอร์16เบอร์5เบอร์18 19 ถูกต้องอ่ยากได้อะไรตุ๊กตาตัวใหญ่ด้านบนที่นอนบ้าบลมเลือกได้ทั้งร้านเล
เย ชี้ได้ ชี้เอาอะไร เอาอะไรลูก เลือกเลย เลือกเลยเลือกเลยเอาไปลุกเลยลุกเลือกระวังโทรศัพท์ระวังของ
ย แจกกันเหมือนเดิม รางวัลใหญ่แบบนี้คุณพี่ด้านหน้าอยากได้อะไรเข้ามาเล่นบิงแล้วเอากันไปเลยรอบนี้ตรงนี้บิงโกเข้ามารอคอยสมาชิกกันอยู่เชิญเลยนะครับ
ไปเลือกไปเลือก โหดวงดีวะชี้ เอาอะไรลูกไปเลือกเอาไป ไปเลือกอยากได้อะไรดูให้ทั่วร้านก่อน ดูให้ทั่วร้านอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง เอาที่หนูอยากได้อ่ะเอาเรื่อยๆทั่วร้านกันดู โอ้มีอะไรโอ้มีรถด้วยว่ะ
ซื้อบัตรซื้อเบอร์ได้เล่นได้นั่งได้เดินตรงตามกระแสเสียงเข้ามานั่งก็ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ด้านบนที่แขวนอยู่บนร้านเลือกได้ทั้งร้านเหมือนเดิมที่นอนผ้าห่มพัดลมหม้อหุงข้าวกับน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนเครื่องปิ้งขนมปังเตาย่างบาร์บีคิวเลือกกันไปได้เลยคุณพี่จ๋าถ้าสนอกสนใจไม่ต้องลังเลใจคุณพี่เข้ามานั่งกันได้เลยเชิญนะครับตรงนี้แจกกันต่อกับบิงโกเนาะ
มีรถด้วยว่ะนี่รถอะไรไม่รู้ เรารถแน่เลย อันนี้ดีป่ะหนูไม่รู้ ชัวร์เปล่า ได้เลยใช่ไหมคะ
รางวัลใหญ่เข้ามานั่งกันได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์เล่นได้ขอบคุณครับ
ช่วยเอ็ดจูกเลยขนาดนั้น